อภิชาติพรหมพงศ์นะครับ เจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสถานีดับเพลิงห้วยขวางนะครับ เกิดอุบัติเหตุชนกันแล้วเกิดไฟลุกไหม้ภายในปั๊ม
แต่ความเติมน้ำมันเสร็จจะเกิดตะกายไฟเลย
อะไรดีนะ ไม่รู้รีวิวเพิ่งเติมน้ำมันเสร็จ รวยแล้วนานนี้ทำไงดีวะเนี่ยถามข้าข้าก็ไม่รู้เอ้ยดูอย่างที่หลังข้าสิ
ว้าย ที่นี่กำลังว้าวุ่นเลยนะ
ยังไงครับเฮ้ยอย่างนี้
โอ้ลุงมีประสบการณ์ตัดไฟเหรอฮะ
เอ อ
โอ้โหเรียกลูกชายมาเลย
โอ้โหงั้นมันต้องฉีดเลยลงที่สุดยอดถึงเอาเลย
โอ้โหนี่หิวเดือดจริงเลยสุดยอดเอาไปเลยหนึ่งคะแนน
ลูกที่สุดยอดจริงๆเลยครับแน่นอนแล้วหล่ะ
ว้ายมีคนอยู่เลย
มาสุดยอดเสร็จแล้ว
ตายแล้วตายแล้วคนเป็นไงบ้างเนี่ยคนอยู่ในรถเป็นไง
เจอ หอมเลย นี่ เห็นไหมเราก็ไม่เป็นไรแล้ว เร็วเลยคนอ่ะไม่เป็นไรเลย
Merry Christmas
ไอ้ตัวขาวๆ
มันคริสต์มาสเลยเนี่ย
อ๋อ
ข้าอยู่เลยนะคะ
มันไม่ได้สังเกตก่อนนะว่ามีคนอยู่ตัวขาวไงนี่เหมือนสันตะเขาอะไรนะเนี่ยมันคริสต์มาสเลยอะไรกันดิ
โอ้มันซานตาคลอสวันคริสต์มาสเลย อย่าลืมให้ของขวัญให้คนอื่นด้วย
It is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a
พอเห็นไฟไหม้ปั๊บหยิบถังดับเพลิงฉีดเลย ฉีดไฟเต็มไฟที่กำลังลุกไหม้อยู่ฉีดจนระงับเหตุเพลิงไหม้ได้รถที่เกิดอุบัติเหตุอยู่นั้นอ่ะ ปรากฏว่าคนยังนั่งอยู่ในรถเลยครับ คือเด็กปั๊มคิดว่าไม่มีคนอยู่ ปรากฏว่าตัวเขาเนี่ยขาวไปทั้งตัวเลยครับ ผงเคมีแห้งนะครับจากถังดับเพลิงอ่ะเต็มตัวเขาไปหมดเลย
ขอขอบคุณคุณอภิชาติพรหมพงศ์เจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สถานีดับเพลิงห้วยขวาง เจ้าของเรื่อง ออกมาขาวทั้งตัว